สวัสดีเช้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับผม มาเก็บไข่กันดีกว่า มาดูกันว่าจะได้กี่ฟองครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า โอเคครับผม เช้านี้ได้สี่สิบห้าฟองครับผม ไว้มาดูกันว่าตอนเย็นจะได้เพิ่มอีกกี่ฟองครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ต่อจากเมื่อเช้าเนาะ เมื่อเช้าได้ไป สี่สิบห้าฟองเนาะ มาดูกันว่าจะได้เพิ่มอีกกี่ฟองครับผม สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด โอเคครับผม ได้เพิ่มมาอีก สิบกว่าฟองเนาะ เป็นห้าสิบเจ็ดฟองครับผม โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่ครับ บ๊ายบาย